วันนี้จะเป็นเรื่อง Optimization ต่อนะครับ แต่ว่า วันนี้จะเป็น วิธีเชิงตัวเลขนะครับ เป็น Numerical Method ผมจะ สลับไปสลับมานะครับ ใน ผมอาจจะใช้ iPad บ้างใช้ Excel บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวอันแรก เขียน กระดานก่อนแล้วกันนะ อ่าหน้าจอเห็นแล้วนะครับ ก็ วันนี้จะเป็น numerical method นะครับ เขาบางทีเขาก็จะเรียกอีกอย่างว่าเป็น search method นะครับ เนาะ ก็จะเป็นการ ค้นหาค่าสูงสุดต่ำสุดนะครับ ก็คือค่า optimum ทีนี้ เดี๋ยวเวลาเราดู เวลาเราดู กลไกของวิธีอะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าเป็น search method หรือว่าเป็นวิธี ค้นหานะครับ เดี๋ยวผมโน้ตโน้ตไปเรื่อยๆนะ ก็ ในกรณีที่เราจะใช้ระเบียบวิธีเชิงตัวเลขเนี่ยก็ แล้วแต่ถนัดแหละนะครับ วิธีพื้นฐานก็เป็นแคลคูลัส แต่ว่า ถ้าเกิดมันไปเจอปัญหาประเภท ที่หาอนุพันธ์ยากอะ จำได้นะครับ สัปดาห์ที่แล้วที่เราดูวิธีแคลคูลัสเนี่ย มันก็ต้องอาศัยเรื่องการหาค่าอนุพันธ์ใช่ไหมครับ ต้องดิฟสมการจัดรูปสมการ ให้ได้อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสมการที่รูปมัน ยุ่งยากแล้วเราขี้เกียจไปดิฟมันนะครับ ก็เลี่ยงมาใช้วิธี ในกลุ่ม วิธีเชิงตัวเลขได้นะครับ แล้วผมก็จะโน้ตไว้แบบนี้เนาะ นะครับผมก็จะ โน้ตไว้แบบนี้ว่ามันเป็นวิธีทางเลือกนะครับ กรณีที่ ที่ดิฟได้ลำบาก นะครับ แล้วก็ อ่าแล้วมันก็จะมีกรณีที่เป็น ตัวแปรเดียวแล้วก็หลายตัวแปรนะครับ หลายตัวแปรนี่เดี๋ยวเราไปพูดตอนท้ายๆนะครับ ตัวอย่างทั้งหมดที่จะทำ กันตอนที่ศึกษาแต่ละวิธีเนี่ยก็จะเป็น แบบตัวแปรเดียวไปก่อนนะครับ แต่ผมจะโน้ตไว้แบบนี้นะ นะครับมันอาจจะเป็น one direction นะครับ หรือว่าเป็นหลายๆ direction ก็ได้นะครับ อันนี้พูดคำว่า direction เพื่อให้คุ้นกับ กับคำที่เขาจะใช้ใน ในเรื่อง search method นะครับ เดี๋ยวนะ แล้วก็ เนื่องจากมันเป็นวิธีเชิงตัวเลขนะครับ ก็เลยจะได้ คำตอบโดยประมาณนะครับ ไม่ไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงนะครับ โอเคนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นธรรมชาติของระเบียบวิธีเชิงตัวเลขนะครับ แล้วก็ ถัดไปก็คือเราจะมีทั้งหมดสี่วิธีนะครับ นะวิธีแรกเราจะเรียกว่าเป็น exhaustive search method นะครับ อันที่สองเราจะเรียกว่าเป็น dichotomous นะครับ แล้วก็ search method เหมือนเดิม อันที่สามเราจะเรียกว่าเป็นวิธี golden section นะครับ แล้วก็อันที่สี่เนี่ยจะเป็น นะก็จะมีสี่วิธีที่ จะดู วันนี้นะครับ ก่อนจะเข้าแต่ละวิธี ผมก็ จะให้ดูอันนี้ก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะลองใช้ เอ่อเราจะลองใช้โจทย์ข้อเดียว แล้วก็ เหมือนกับ ลองทำทั้งสี่วิธี นะครับ โดยใช้โจทย์ข้อเดียวกันนี่แหละนะครับ เนี่ยอันนี้ยังได้ยินเสียงผมอยู่ไหมครับเนี่ย
ยังได้ยินค่ะ
ได้ยินอยู่ไหมครับ
ยังได้ยินค่ะอาจารย์ได้ยินหนูไหมคะ
ได้ยินครับ แต่ว่าทำไมสัญญาณมันหลุดอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้หน้าจอที่แชร์หลุดไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ก็เมื่อกี้เราพูดถึงสี่วิธีใช่ไหมครับ นะจะมี exhaustive search method นะครับ มี dichotomous มี golden section นะครับ แล้วก็มีวิธี Fibonacci นะครับ แต่ว่าเราจะใช้โจทย์ข้อเดียวกันนะครับ ในการลองทำให้ดูในแต่ละวิธีนะครับ อันนี้ผมก็เลือกโจทย์ง่ายๆนี่แหละ เป็น polynomial กำลังสองธรรมดานี่แหละนะครับ โจทย์เป็น y เท่ากับ x กำลังสองบวก สี่ x ลบหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองหาด้วยวิธี calculus ไว้ก่อนนะครับ ว่าคำตอบที่แท้จริงของมันคืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวลองทำไปด้วยกันนี่แหละนะครับโจทย์บอกให้หาจุด optimum นะครับของฟังก์ชันนี้นะครับ นะครับ ทีนี้ เราสมมุติสมมุติเรายังไม่รู้ว่ามันจะเป็นจุด minimum หรือ maximum นะครับ แต่ว่าจริงๆ ถ้าเราใช้ความรู้มัธยมเราเนี่ยเราเห็นมันเป็นกำลังสองใช่ไหมเป็น polynomial กำลังสอง แล้วก็สัมประสิทธิ์หน้าหน้า x หน้าหน้าเทอมกำลังสองอ่ะมันเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะนึกออกว่ากราฟมันก็จะต้องเป็นรูปนี้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้ากราฟเป็นรูปนี้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยก็แปลว่าจุดที่เราต้องการหามันก็จะเป็นจุดต่ำสุดนะครับอ่ะแต่ว่าสมมุติเราไม่รู้ก่อนนะเราก็อยากจะหา optimum ของฟังก์ชันนี้นะครับ วิธีหาจุด optimum ก็คือ วิธีก็คือเราก็ diff มันก่อนใช่ไหม dy by dx เนาะแล้วก็จับมันเท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ ทีนี้ dy by dx เนี่ยมันก็ diff กันตรงๆเลยแหละนะ สอง เอ็กซ์ บวกสี่นะครับ เพราะฉะนั้นจับอันนี้เท่ากับศูนย์ใช่ไหมแปลว่าจุดที่เป็น optimum เนี่ยมันก็คือ จุดที่เป็น optimum ก็คือจุดลบสี่ส่วนสองเนาะหรือว่าลบสองโอเคไหมครับ อันนี้คือตำแหน่ง x ที่จะให้ค่า optimum นะครับเนาะอันนี้ก็โน้ตไว้ว่า จุด x ที่ให้ค่า optimum นี้หาต่อครับ หาต่อว่าเป็นจุด maximum หรือ minimum ใช่ไหม ก็เราก็ดิฟต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูว่าเป็นบวกหรือลบเนาะ ถ้าดิฟต่อไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวนะครับนะผมก็โน้ตไว้ก่อนว่าหลักหลักในการดูคืออะไรนะครับ ต้องหาอันนี้เนาะ หรือว่าอันนี้เราจะเรียกว่าเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงความชันนะครับถ้าเป็นบวกเนาะก็แปลว่าเป็นทรงเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเป็นบวกก็คือความชันเปลี่ยนจากลบเป็นบวกเนาะทรงมันก็จะเป็นทรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นลบใช่ไหมความชันจะเปลี่ยนจากบวกเป็นลบเนาะทรงมันก็จะเป็นทรงนี้ โอเคไหมครับคราวที่แล้วเราวาดรูปให้ดูนิดนึงแล้วใช่ไหมถ้าความชันเปลี่ยนจากลบเป็นบวกก็คือเนี่ยเดิมมันเป็นความชันเป็นลบอยู่ใช่ไหมแล้วมันก็ค่อยๆเป็นลบน้อยลงน้อยลงใช่ไหมครับแล้วก็ไปเป็นศูนย์ที่จุดต่ำสุดใช่ไหมแล้วค่อยความชันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับโอเคไหมไอ้รูปที่ผมวาดเมื่อกี้อันนี้คือรูปที่แสดงการเปลี่ยนแปลงอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งเนาะซึ่งไอการเปลี่ยนแปลงอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งก็คืออนุพันธ์อันดับที่สองนั่นแหละนะครับโอเคไหมเราเราเคยไล่กันหรือยังนะใช่ใช่วิชานี้เปล่าอะที่ว่า dy by dx คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตามเทียบกับตัวแปรต้นใช่ไหมอันนี้คืออนุพันธ์อันดับที่หนึ่งแต่พอเป็นอนุพันธ์อันดับที่สองก็ขยับความคิดขึ้นไปขั้นนึงว่าอนุพันธ์อันดับที่สองก็คือการเปลี่ยนแปลงของอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรต้นแล้วถ้าขึ้นไปอีกขั้นนึงเป็นอนุพันธ์อันดับที่สามก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของอนุพันธ์อันดับที่สองเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรต้นนะครับมันก็จะไล่ไปอย่างนี้ทีนี้ถ้าอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งมันแทนด้วยความชันได้เพราะฉะนั้นอนุพันธ์อันดับที่สองเราก็อาจจะพูดได้อีกแบบหนึ่งว่าเป็นการอัตราการเปลี่ยนแปลงความชันนะครับโอเคไหมส่วนถ้าเกิดเราดิฟครั้งที่สองแล้วได้เป็นลบใช่ไหมเพราะเป็นลบก็แปลว่าความชันเราเป็นไปในทิศทางที่ความชันมากลดลงไปหาความชันน้อยใช่ไหมมันก็จะเป็นทรงนี้นะครับความชันมากค่อยๆน้อยลงน้อยลงน้อยลงใช่ไหมแล้วก็เป็นศูนย์ใช่ไหมครับจากนั้นก็จะเริ่มเข้าย่านที่ความชันเริ่มติดลบอะไรเงี้ยคือถ้าทรงแบบนี้เมื่อไหร่ก็จะกลายเป็นปัญหาที่เราหาจุดสูงสุดนะครับ อ่าผมพูดตรงนี้แต่ว่ายังไม่ได้สรุปเนาะ เดี๋ยวนะถ้าเป็นบวกความชันเปลี่ยนจากลบเป็นศูนย์นะครับ เอ้ยลบเป็นบวกนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาเรื่อง เรื่อง จุดมินิมัมนะครับ เนาะแต่ถ้า แต่ถ้าเป็นเปลี่ยนความชันจาก บวกเป็นลบนะครับไอ้ดิฟครั้งที่สองแล้วมันได้ติดลบเนี่ย อันนี้จะเป็นปัญหาในการหาจุดแม็กซิมัมนะครับ ทีนี้จากโจทย์เนาะ จากโจทย์ใช่ไหม d กำลังสอง y by dx กำลังสองเนี่ย ดิฟอีกทีหนึ่งมันได้สองอ่ะมันเป็นบวกอะครับโอเคไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น ปัญหา ในการหา จุด มินิมัมนะครับ ทีนี้ก็ ดูต่อไปอีกนะครับว่าแล้วไอ้ค่ามินิมัมอ่ะ ของฟังก์ชันนี้เนี่ยมันจะมีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับ อ้าวเดี๋ยวนะ อ่ะทีนี้ก็หาว่าเพราะฉะนั้นสรุปนิดนึงเนาะก็คือ จุดมินิมัมนะครับ จะเกิดที่ จุด x เท่ากับลบสองใช่ไหม ซึ่งจุดนั้น y จะมีค่า ก็คือเป็น y minimum ใช่ไหมครับ ก็จะเท่ากับ x กำลังสองใช่ไหม บวก สี่ เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ แล้วก็ลบหนึ่งใช่ไหม คำตอบมันจะออกมาเป็นอะไรเนี่ยสี่ สี่ แปด ลบเก้าลบห้าใช่ไหมถูกไหมครับ เนาะอ่ะเราก็จะจำอันนี้ไว้นะครับเดี๋ยวปัญหาเนี้ย เราจะใช้ในการศึกษาทุกวิธีทั้งสี่วิธีที่เราพูดวันนี้นะครับ จุดที่เป็นจุด optimum ก็คือตำแหน่ง x เท่ากับลบสองเนาะแล้วก็ค่า optimum หรือค่า minimum ของ y เนี่ยจะมีค่าเท่ากับลบห้านะครับก็จำสองเลขนี้ไว้นะครับ อันนี้คือเกริ่นนำนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเริ่มเข้าวิธีแรกละนะครับ